ภาพพระกอดผู้หญิงวับเข้ามาที่นี่ เอา เฮ้ยดูใหม่
หาชื่อวัด
เออเขากำลังโยกตุ้มตามตุ้มตามอยู่ โอ้โห รู้ด้วยว่าเป็นใครที่นี่ แล้วจะให้เราตื่นใคร เรารู้ด้วยว่าเป็นใคร แต่พูดไม่ได้ไม่มีหลักฐาน แล้วจะให้เรากลัวใคร คิดสิ ดังนั้นเราจึงไม่กลัวไง เห็นหลายองค์ด้วย กับผู้ชายก็มี กับผู้หญิงก็มี กับกระเทยก็มี แล้วจะให้เรากลัวใคร
ใครกลัวใครกันแน่
แล้วตอนนี้ใครกำลังกลัวใคร เรา เรา คือฝันร้ายของภิกษุพวกนี้ เอ้า คิดดูสิ เราคือฝันร้ายของเขาจริงๆนะ เราคอยตั้งแต่ข้อมูล คอยตั้งแต่เมียเขาจะขายหน้า คอยตั้งแต่ลูกเขาจะขายหน้า คอยตั้งแต่คู่กิ๊กเขาจะขายหน้า คอยคู่ขาเขาจะขายหน้า วันใดวันหนึ่ง ผู้ขายหน้าเขาต้องการบุญ เขาไม่ได้ขายหน้าเพื่อเป็นบาป เขาจะสร้างบุญ แต่ตอนนี้เขายังไม่กล้าพอ เพราะมันขู่ไว้หมด ใครเปิดโปงกูกูฆ่าแหลก
ใช่
เข้าใจ ฉะนั้นเราจึงไม่ตื่นใครไง เปิดหน้าผากท้าเลย แล้วถ้าใครมาขอให้เราพูดว่ามีใครบ้างที่เป็นอย่างนี้ เราไม่พูด จนกว่าคนคนทางโน้นส่งหลักฐานมา ส่งหลักฐานขององค์ไหนมา เราก็จะบอกว่าองค์นี้กูเห็นแล้ว ถ้าส่งหลักฐานมาเพียงหนึ่งคู่ คือหนึ่ง พระหนึ่งองค์ แล้วมีผู้หญิงเข้ามาหนึ่ง สอง สาม เข้าใจ แล้วถ้าเปิดเผยเพียงหนึ่ง เราจะพูดสอง สามด้วย แต่ถ้าเขาไม่เปิดเผย ยังไม่เจอหลักฐาน เราก็ยังอุบอิบอยู่อย่างนี้แหละ แต่อย่าเพิ่งสบายใจนะพระ ตราบใดที่ผมยังไม่ตาย ผมยังเป็นฝันร้ายสำหรับพวกท่านสืบไป เอ้าเราเห็นเว้ย เราเห็น ภาพที่วึบเข้ามาปรากฏเอง อันนี้จำเป็นต้องดูก็ดู แต่ให้ยื่นไปหาดูเนี่ย เลิกมาแล้วได้ประมาณ สองสาม เดือน ยังไม่ได้เลิกนาน
นั่งเลย
เอ๊ะสองสามเดือนนี้เขาถือว่าเลิกหรือยัง มันยังอยู่ในพิกัดพิจารณาเนาะ
ปู่ครับแต่ปู่ว่าถ้าใครคิดถึงปู่มันก็แวบไปเลย
เออมันไม่ไม่ใช่คนที่คิดถึงนั่นน่ะ
มันจะส่งสัญญาณมา
มันจะโผล่มาก่อนวึบ เป็นสภาพเขากำลังนั่งเขากำลังกินข้าวเขากำลังป้อนลูกเขานะ ลูกเขากินข้าวกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คิดแวบขึ้นมาอย่างนี้นะ คิดถึงความอร่อยอร่อยอะไรที่ว่านี้เขาก็บอกลูกเขา
สมมติว่าเด็กวัยรุ่นนะครับปู่เด็กวัยรุ่นจะแอบสูบบุหรี่โอ้ยหลวงปู่กูจะเห็นไหมวะคิดแค่นี้เนี่ย
ใช่มันมันก็ตุ๊บทันที
ปู่ก็เห็นเลยเหรอฮะ
ตุ๊บแล้วก็ ก็จะปิดเอาไว้ก็จะปิดเอาไว้คือไม่ดูถ้ามันไร้สาระ มันไร้สาระมันมีมาก
ความลับไม่มี
ระยะระยะนี้มานี่ยิ่ง ยิ่ง มีภาพที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยไม่ได้ตั้งใจดูนี่ เยอะมากๆเลย หลายภาพมาก หลายเหตุการณ์มาก
ลาย
ทีนี้มันก็เลยพูดได้เลยว่า ข้าพเจ้าเป็นฝันร้ายของภิกษุผู้ละเมิดทั้งหลาย และข้าพเจ้าก็เป็นบุคคลที่ท่านเหล่านั้นเกลียดชังมากที่สุด แต่ก็มีอยู่นะ ถ้ารู้ตัวเมื่อไหร่กูก็จะไปตามธรรมวินัยเมื่อนั้นมีท่านที่คิดอย่างนี้อยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ถูกเปิดโปงกูก็จะอยู่ไปก่อน ท่านผู้คิดอย่างนี้ก็มี ชาวบ้านก็ไปกราบไปสาธุไปถวายสิ่งถวายของเออขอให้มีความสุขความเจริญนะ อายุวันโนสุขัง พลัง ออกจากนั้นก็ไปกอดเมีย
ปู่ครับขออนุญาต
เนาะว่า
จริงๆถ้าเขากอดเมียครั้งแรกเนี่ยปาราชิกแล้วถูกไหม
ต่อมาไม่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 มีชิกอีกมีชิกเดียว
ไม่ไม่ ชิกเดียว ตอนนี้เวลาหลังจากนั้นมานี่คราวนี้เป็นอะไรฮะบาปบาปนี่เป็นอะไรเป็นโทษ
เป็นโทษ แต่งตัวเป็นโทษลักเพศ
ลักเพศ
เป็นโทษเป็นโทษ เป็นโทษอยู่ปนสงฆ์
โกหก โกหก
เป็นโทษโกงเป็นโทษโกหกเป็นหลอกลวงเป็นต้มเป็นตุนเป็นเป็นทุกอย่างที่ หลอกลวงต้มตุ๋นทั้งหมดเป็นทุจริต
แต่ถ้า แต่ถ้าเปรียบกับคนที่ยังไม่ปาราชิกอะ องค์ที่ไม่ปาราชิก
องค์ไม่ปาราชิกนี้ยังมีทางแก้ได้ได้เร็ว ได้ง่าย องค์ปาราชิกแล้วแล้วยังไม่ถอนตัวจากการเป็นเพศบรรพชิตนี่ องค์แบบนี้โทษพอกพูนมากกว่าผู้ต้องสังฆาทิเศษอยู่ประจำอีกด้วย
ปาราชิกแล้วไม่มันมัน
มันเป็นโยม
เป็นโยม
เป็นโยมไปนั่งแทรกพระ แล้วเป็นโยมไปอยู่ในเพศของสมณะพระเณร บรรดาพวกนี้จึงเป็นพวกโกหกหลอกลวงมาก ไม่ต้องอาบัติ ปาราชิกแต่มีโทษทางมันมันโทษมากเหมือนกันนะไม่ใช่น้อยนะ โทษมาก อาบัติสังฆาทิเศษมันแก้ได้ อาบัติปาราชิกนี่แหละต้องไปตกนรก แต่ถ้าแก้ได้ก็คือ ตามเล่มอะไรยี่สิบสามหรือเท่าไหร่สามสิบสองหรือเท่าไหร่ ท่านอธิบายเอาไว้แสดงว่าพระรุ่นนั้นน่ะท่าน ท่านเห็นเขาพวกที่เป็นปาราชิกแล้ว ลาสึกขาลาเพศไปแล้ว แล้วไปอยู่เป็นโยมประพฤติคฤหัสถ์บริสุทธิ์บริบูรณ์นะ เป็นผู้มีศีลมีธรรมในเกี่ยวกับการเป็น ข้อวัดของคฤหัสถ์ท่านเหล่านั้นก็เป็นพระโสดาบ้างพระสกทาคาพระอนาคาบ้าง แต่บรรลุเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ เท่านั้นเองภาษาอะไรนรกไม่ได้ไปต้องปาราชิกแล้วถ้าแก้นรกไม่ได้ไป เนี่ยมันก็พอแก้อยู่นะ มีเมียกี่คนก็พอแก้อยู่แต่ถ้าอยู่มันตกนรกนี่เป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้ถ้าไม่ได้ถูกเปิดเผยขึ้นมาแต่เขารู้กันอยู่แล้วเขาบอกว่าสิกขาแล้วล่ะ แต่อยู่ไปด้วยเพศนี้เพราะจะทำหน้าที่อันนั้นอันนี้ถ้าเขาพูดกันอย่างนั้น เขาก็มีโทษ มีโทษทั้งผู้รับรู้มีโทษทั้ง พระที่ ยื่นข้อเสนอข้อตกลงอะไรทุกอย่าง มีโทษร่วมกัน ฉะนั้นผู้มีโทษร่วมผู้นี้แก้ง่าย ผู้เป็นโทษหลักผู้นี้แก้ยาก ทำความเพียรในการเป็นโยมก็ยากหนักเพราะมีโทษไว้แล้วการสู้ในการเป็นอุบาสกผู้ทรงธรรม นี้ยาก แต่ก็สามารถบรรลุไปเป็นพระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาได้ฉะนั้นการต้องอาบัติปาราชิกจึงไม่ใช่ของยากถ้าต้องการแก้ แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะแก้อยู่ไปอย่างนี้แหละวะสมัยนี้ใครจะดีเกินกูเออก็อยู่ไป ก็ไปแน่ นรกยาวนานหาที่นับไม่ได้ แม้ไม่ใช่อนันตริยกรรมแต่นานกว่าอนันตริยกรรมเพราะมันต้องแล้วต้องอีกต้องแล้วต้องอีก ในบรรดาพระที่ไม่ต้องปาราชิกในบรรดาพระที่ต้องปาราชิกก็มาเก็บเอาโทษที่ตนเองแต่งตัวเป็นสงฆ์แล้วก็นั่งอยู่กับท่ามกลางหมู่สงฆ์หรือว่า สงฆ์ทั้งคณะวัดเราอาจจะเสียหมดแต่ว่า คณะอื่นวัดอื่นหรือสงฆ์ทั้งหลายในโลกนี้หรือคำว่าสงฆ์หรืออานุภาพแห่งสงฆ์นั้นมันไม่ใช่ผู้ต้องปาราชิกแล้วอยู่ นั่นเป็นอย่างนี้ แต่งานที่ทำอยู่เนี่ยเชื่อ จึงทำทำไมเชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า ให้ทำแล้วจะปลอดภัย จะรู้ได้ยังไงว่าทำตามพระพุทธเจ้าหลักฐานมีอยู่เท่าไหร่เอาเท่านั้นเท่าที่มีอันไหนสูญหายไปแล้วแล้วแล้วเอาสูญหายไปแล้วแล้วไป อันไหนยังอยู่เอาไว้เป็นหลักฐานในส่วนที่ยังไม่สูญหาย และที่ยังไม่สูญหายอยู่เวลานี้ก็ยัง เห็นเป็นตัวลายลักษณ์อักษรชัดเจน ตรวจสอบสืบชัดชัดเจนอย่างชัดแจ้ง แต่มีผู้ละเมิดให้เห็นแบบหน้าด้านๆ ต้องแสดงความจริงออกไปให้ผู้ละเมิด ได้รับการกระทบกระเทือนเพื่อการแก้ไข แต่ผู้ละเมิดทั้งหลายไม่ ไม่คิดหาทางแก้ไข คิดหาทางหยุดผู้เปิดทีนี้ ผู้เปิดจึงรุนแรงขึ้นเข้าใจ จึงรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้ผู้ทำผิดสำนึกว่ากูไม่กลัวมึง สำหรับฝ่ายที่ทำผิดวินัย ทั้งเกลียด ทั้งกลัวว่ามันจะตามไปรู้ <laughs> กูตายกูตายตายกูตาย หาวิธีกำจัด เมื่อทราบว่าเขาหาวิธีกำจัดอยู่ หยุดไหม แน่แบบนั้นเหรอ <laughs> ไม่แน่จังนะ <laughs> ฉะนั้นคำว่าไอ้หาไอ้เปรตไอ้ผีไอ้ปีศาจไอ้สัตว์นรกไอ้ซาตาน ไอ้อสูร มีด่าทุกวัน ด่าทุกเวลา <coughs> สนไหม สน แต่ไม่เบื่อหน่ายเขาแบบ ให้เขาเสียหาย เบื่อหน่ายเขาแบบให้เขาแก้ไข มีอย่างนั้นเอง เขาด่าท่านให้ชิบหายวายวอดท่านยังหวังดีอยู่เหรอแล้วเราชิบหายกับคำใคร เนี่ย ใช่ไหมล่ะ มันจำเป็นต้องทำมันจำเป็นต้องทนมันจำเป็นต้องสู้มันจำเป็นต้องเปิดออกไป มันจำเป็นต้องทำให้ <laughs> มันจำเป็นต้องทำให้โลกรู้ แต่ชาวโลกทั้งหมดจะมีผู้รู้เข้ามากี่เปอร์เซ็นต์นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่สำคัญกับเปอร์เซ็นต์ สำคัญกับรู้ กี่คน ก็เอาเท่านั้น บางคนบอกว่าโอ้โหมันกล้าเสี่ยง เราไม่ได้เสี่ยง ทำอย่างรู้ไว้แล้วเรียบร้อย ไม่ได้เสี่ยง มันอาจจะผิดคาดผิดหมายไปบ้าง แต่ไม่ได้เสี่ยง แต่ถ้าคนอื่นมาทำเป็นเสี่ยง ใครก็ตามเป็นเสี่ยงทั้งหมด พระพระในประเทศนี้พูดอยู่นะว่า อย่าเสี่ยง เพราะมีคนทำได้เพียงหนึ่งเท่านั้น อย่าไปเสี่ยง พระที่เคยทำ ก็บอกว่าถ้าไม่แน่จริงอย่าไปทำ อันตรายเพราะว่า ในวงกรรมฐานนี่ก็บอกว่าอย่าเสี่ยง ในวงพวกปกครองก็บอกว่าอย่าเสี่ยง ไม่รู้มันเป็นยังไง ทุกคนอ่านตำราเข้าใจหมดว่าพระธรรมวินัยเป็นยังไง ทำไมเขาจึงถือว่าเสี่ยงเมื่อจะเปิดเผย คิดดูสิ เขาอ่านรู้หมดนะ อ่านรู้อยู่ด้วยกัน อ่านรู้เยอะแยะ แต่ทำไมจะเปิดเผยออกสู่สาธารณะ ทำไมเขาจึงพูดว่าเสี่ยง ไม่ใช่ไม่รับ วัดนั้นก็รู้ วัดโน้นก็รู้ วัดนั้นก็รู้นะ แต่ละวัดจะพูดขึ้นมานี่ จะเป็นเสี่ยง ทำไม
ชาวโลก
เสี่ยง เพราะมันมีพวกรู้แล้วไม่เอา พวกรู้แล้วละเมิดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่เอาเลย ฉะนั้นเสี่ยง เพราะกลัวพวกนั้นจะเล่นงานกับคืน เพราะพวกนั้นกุมอำนาจอยู่อันหนึ่ง ซึ่งเป็นอำนาจการปกครองจากตลปัตรพัดยศสมณศักดิ์ เขาจึงไม่กล้าทำ แม้คนที่มีสมณศักดิ์มีพัดยศเป็นเจ้าคุณรู้และอยากเปิดเผย แต่ไม่กล้าเพราะมันเป็นการเสี่ยงอย่างสาหัส เสี่ยงสาหัสของพวกนี้คือจะถูกปลดพัดยศไง
อืมติดอยู่ในนี้
แล้วเสี่ยงสาหัสฟากไปกว่านั้นก็จะถูกจับให้ติดคุก ถูกจับไปสึก ให้ติดคุก ยึดสมบัติยึดอะไรต่ออะไร แต่เรามันไม่มีอะไรให้ยึดทีนี้ ไม่มีอะไรให้ปลด ปลดก็ไม่รู้จะปลดไปเป็นอะไร ถ้าปลดจากสมณศักดิ์ก็ไม่มีสมณศักดิ์ให้ปลด ถ้าจะถึงขั้นจับไปสึก เอาถ้าแน่จริงก็สึกสิ เพราะเจ้าตัวไม่สึก ก็ไม่ ก็ไม่ได้เป็นการสึก เนี่ย มันเป็นอย่างนั้น พระธรรมวินัยมี ถ้าถลกออกไปแล้วเอาเสื้อเอาเกงมาสวมให้ ยังเป็นภิกษุ เพราะไม่ได้สึก ฉะนั้นเขาก็กลัวกฎหมายด้วย กลัวพระธรรมวินัยด้วย เขากำกฎหมายอยู่กำพระธรรมวินัยอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อรู้แล้วว่า เออ อันนั้นเขาก็รู้ อันนั้นเขาก็รู้ อ้าว ชวนใครใครก็ไม่กล้าเสี่ยง เพราะพูดว่าเสี่ยง เอ้เราจะทำ ไม่ต้องเสี่ยง ก็ทำมาเรื่อยๆหลายปีแล้ว เป็นไงทีนี้ ได้ผลไหม พอกวนหนักๆเข้าก็มีคนเรียนมากขึ้น มันควรกวนไหม
ควร
เออนั่นน่ะสิ ไปไปไปกวน